Hundred บาท
ว้า sorry ทุกคนวันนี้เขาอยู่ที่ประตูตาแป๊นะเขาจะใส่ชุดนี่มาซ่อของกินกัน แล้วเขาจะมาพอกันแล้วว่าจะมีนักท่องเที่ยวถ่ายรูปเฮากี่คน
One hundred บาท One hundred บาท
ตอนนี้ตอนนี้คนลุ่มเฮายังยิงเขาสามารถไปไหนได้เพราะว่าคนลุ่มไทยหูเขายังนักนะเจ้าเขาไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
ครับสวัสดี เอาเนี่ยกะ
นี่นะกูคนถ้าเขาเก็บคนละร้อยนะคืนนี่นะเขาไทยได้เป็นแสนเพราะเพราะว่าเต่าตียืนไทยนี่ยิ่งเหงือกแห้งยังไม่ได้ไปกินข้าวเตนนะเจ้าทุกคนแล้วก็ขอบรุมไทยลูกมาแล้วเร็วเร็วนางเอกมาแล้ว เปิดเป็นแฟนครับเปิดเป็นแฟนครับเฮาเด้อเราต้องเปิดไทยโฮเข้าใจปะ
Hundred บาท
Thank you. ว้า sorry It's okay ค่ะวันนี้เนี่ยเพิ่นจะคือเฮาคนละร้อยเฮาก็เลยว่าเฮาเหมาถ้าร้อยนี่ได้หลายนะ ปะวันนี้ไทยไปซ่อของกินเขาก็อยากกินข้าว วันเดี๋ยวนี้วันเดี๋ยวนี้ใครอยากกินนี่ไส้กรอกปิ้งเห็นเป้าหมายละ อะไรก่อ
ไม้ซาวบาทนี่ก็ไม้ซาวบาท
ไม้ซาวบาทแปลว่าอะไรคะ
ซาวบาทแปลว่ายี่สิบบาทค่ะ
ไส้กรอกค่ะไส้กรอกยี่สิบบาทค่ะ ซอสเซจ twenty บาท เออลำกับเจ้ากินบะบายมาถ่ายวิดีโอกับเจ้า
หมอ
อันก็ คนอย่างนัก สถานีต่อไปคือโรตีห้ามต้องลดแต่ว่าเนี่ยเขาจะกินโรตีกล้วยแล้วก็ใส่นมน้ำตาลเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นคนรักสุขภาพ มีผลไม้ตัวกล้วยเห็นเราดูแลสุขภาพได้แล้วนะเจ้าโรตีอาหารเพื่อสุขภาพของเขามีผลไม้ตัว ประเดี๋ยวนี้เขาเขาอยากกินขนาดเลยคือทุเรียนนะเจ้านี่นี่มาพอนี่ ทุเรียนเจ้าทุเรียนหลิวเหลียนหลิวเหลียน หลิวเหลียนอ่ะวันนี้เขาก็กินอิ่มแล้วเนาะ ปัจจัยเราจบรายการตะอีเด้อถือว่าเขาประสบความสำเร็จเนาะถ้าเขาเก็บสตังค์นี่เขาได้หลายปันอยู่นะการถ่ายรูป โอเคไปละ